ฮัลโหลโฮเย่เฮลเย่เกสติกีทอร์ดิงสไตล์ สวัสดีครับผม Distortion นะครับ แล้วก็วันนี้มาต่อใน EP ที่ 3 นะฮะ หายไปหลายวันก็ นะติดงานติดนู่นติดนี่ติดนั่นก็มีเวลาก็มาอัดคลิปต่อนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวในตอนนี้เราจะ เน้นการสร้างหีบแล้วก็พวกคราฟของต่างๆบ้างนะครับ เอาจริงๆตอนนี้คือ ตัวเกมเนี่ยเขามีไกด์ให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เราสามารถกด Shift Tab ดูได้เลยนะครับ อย่างนี้นะ นี่ไกด์อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มีบอกไว้หมดแล้วก็ ในเทปนี้ผมคงจะไม่ได้พูด วิธีการคราฟทั้งหมดนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันในนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเอาหลักๆก่อนบางส่วน สิ่งที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมีเพียบเลยโห บานเบอร์นะฮะ เขามีแบ่งหมวดแบ่งอะไรไว้ให้แล้วนะฮะก็ลองไปดูกัน โอเคเดี๋ยว นี้เดี๋ยวพูดถึงหีบก่อน หีบนะหีบสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คือ skill Craftsman นะครับ นี่เราต้องอัพอันนี้ให้เต็มนะฮะ ถ้าอัพเลเวล1เนี่ยจะ ทำกล่องเก็บของได้เป็นกล่องเล็ก เฉพาะกล่องเล็กแต่ถ้า อัพเป็นเลเวล2เนี่ยเราก็จะทำกล่องใหญ่ได้นะครับ โอเคเราเก็บไม้มาได้จำนวนหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เราต้อง แปลงไม้ก่อน ไอ้พวก branch เนี่ยเราต้องแปลงเป็น stick ให้หมดนะฮะ เราจะทำกล่องเล็กให้ดูก่อนนะครับ กล่องเล็กใช้ กล่องเล็กใช้ wooden frame 2 อัน ครับอันนี้นะแล้วก็ wooden cross วิธีการทำ wooden cross ใช้ wooden support วางอย่างนี้ ทำมา3อันนะฮะ ใช้ wooden cross 3 อันนะครับแล้วก็ wooden frame 2เนี่ยเราจะได้ กล่องเก็บของอันเล็กมา1อัน ปึ๊บ เดี๋ยวเอาไปวางในบ้าน <laughs> จะได้ใช้ไปด้วยเลยทีเดียวนะ กล่องเล็กนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะอันนี้คือกล่องใหญ่ ก็ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเก็บของนะฮะอันนี้กองไว้ของกูทั้งนั้นเลย มันจะเป็นช่องเก็บของนะครับซึ่งช่องเก็บของเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ ปกติเวลาเราเก็บของเนี่ยถ้าเก็บไว้ที่ตัวเนี่ยจะเก็บได้มากสุดแค่25 ชิ้น นะครับ ต่อ1 item แต่ถ้าเรา ทำกล่องเก็บของเนี่ยมันจะสามารถเก็บได้มากกว่า25ชิ้นนะครับจะเก็บได้เป็นร้อยๆชิ้นเลยต่อ1 item นะฮะซึ่ง มันเยอะ ซึ่งมันสะดวกค่อนข้างสะดวก เห็นช่องน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดูกล่องใหญ่กันบ้างนะ มีกล่องเล็กแล้วก็ต้องมีกล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่กูเปิดมายังวะ <laughs> กล่องใหญ่นี่เหมือนเดิมครับทำกล่องเล็กขึ้นมาก่อน ทำกล่องเล็กขึ้นมา ปึ๊บกด control ค้างนะครับเพื่อกดออกครับอย่างนี้นะเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ สร้างกล่องเล็กมาก่อน1อันนะครับแล้วก็ ทำ wooden cross 3แล้วก็วางกล่องเล็กอย่างนี้ปุ๊บเราจะได้ กล่องใหญ่มา1กล่อง ไร หาที่วาง โอเคนี่กล่องใหญ่ก็เพิ่มช่องเก็บของมาอีก2ช่องนะครับเป็น6ช่องนะ ถามว่าต้องใช้เยอะแค่ไหนเยอะมาก <laughs> ถ้าคิดจะตุนของนะฮะมันต้องใช้เยอะพอสมควรฉะนั้นทำตุนไว้เยอะๆก็น่าจะดี โอเคทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงของครับอันอื่นกันบ้างนะฮะธนู เราจะใช้ นี่ครับ ลูกธนูเนี่ยเราใช้ stick กับ nail ได้แล้ว ธนูหนึ่งเอ๊ะไม่ใช่ตะปู <laughs> ตะปู nail นะครับ1กับไม้ stick 1อันจะได้ธนู3อันนะฮะอันนี้ มันไปรวมกับของเดิมโอเคเดี๋ยว ต่อไปเรามีกล่องเก็บของแล้วใช่ป่ะ ไฟนะครับ สร้างบ้านแล้วแต่ไม่มีไฟนะฮะ ไฟเดี๋ยวนะมันต้องใช้ น็อต2อัน กับสติ๊ก2ใช่ปะวะ ไม่จำไม่ได้ลองแป๊บ ปึ๊บ ใช่ stick 2อันกับน็อต2ตัวนะครับ ก็จะได้ โคมไฟนะครับ ไว้ติดในบ้านนะฮะแปะ ปึ๊บ เปิดปิดกด F นะครับ จะปิดก็ได้เปิดก็ได้แล้วแต่นี่ โอเค ต่อไปก็จะเป็น เราก็จะต้องมีแคมป์ไฟถูกไหมครับ เพราะว่าแคมป์ไฟเนี่ยจำเป็นมากๆเลย เดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบแป๊บ เดี๋ยวเราต้องไปหาหินก่อนนะ เราจะใช้ pickaxe ไปขุดหินกัน สวัสดี มีใครอยู่บ้างไหมเช็คครับ จะเอ๋ ธนูนี่ ผมจัดว่าเป็นของเทพ เพราะว่า พวกธนูมันสามารถทำเองได้ครับ ลูกธนู สบาย โอเค เราเจอหินแล้ว หินเนี่ยมันหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ครับ เราใช้ pickaxe นะฮะ เคาะมันออกมา ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว หินเนี่ย หนักนะฮะ <laughs> จุดหาหินที่ผมแนะนำนี่ก็ตรงฟาร์มตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ไง มันมีด้านหลังอีก นะ เต็มเลย นะ โอเค เดี๋ยว เราได้ หินมาแล้ว เรา สิ่งที่เราจะได้หลักๆก็คือ stone กับ rock นะครับ rock เนี่ยไม่มีประโยชน์ rock ต้องเอามาทำเป็น stone ก่อนนะฮะ rock ทำเป็น stone ปึ๊บนี่โอ้บานเบอร์ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแคมป์ไฟนี่เราต้องใช้ stick ครับ เอาเลื่อยบอร์ดออกมา ได้ stick ใช้ stick ทั้งหมด 4 อันนะครับ แล้วก็ stone 4 เราจะได้แคมป์ไฟมา 1 อันปั๊บ แคมป์ไฟนะครับ ก็สามารถวางจุดไหนก็ได้นะครับ ภายในบ้านหรือข้างนอกก็ได้ แต่ผมอยากวางข้างนอกมันดูสวยกว่า เอาตรงไหนดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน นี่ แคมป์ไฟมีประโยชน์ยังไงครับ แคมป์ไฟเนี่ยสามารถ มา ทำ crafting ได้นะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ มันจะมีเพิ่มก็ต่อเมื่อเราอยู่ใกล้ๆแคมป์นะครับ แบบนี้เนี่ยถ้าอยู่ห่างเนี่ยจะไม่มี แต่ถ้าอยู่ใกล้แคมป์เมื่อไหร่ปุ๊บ คำสั่งนี้ก็จะขึ้นมาปึ๊บ โอเค หินเนี่ย เหลือแล้ว <laughs> ทำอะไรได้อีก หินนะครับ ก็ จริงๆเอามาทำบ้านก็ได้ แต่ว่า มันอาจจะต้องหาหินเยอะพอสมควร เพราะว่า มันใช้หินค่อนข้างเยอะในการสร้างบ้าน แต่อีกทางนึงเนี่ย เราจะใช้หินในการสร้าง scrap metal นะฮะ โดยการกดที่ปุ่มเตา ปุ่มไฟเนี่ย แล้วก็ใส่หินวางไว้ตรงนี้ แล้วกด craft โอเค scrap metal นะครับ สามารถเอามาทำ หีบ เหมือนตู้เซฟได้นะฮะ มันมีกล่องไม้ใช่ป่ะ แล้วก็มันก็จะมีกล่องเหมือนตู้เซฟอะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ รอแป๊บ ทำกล่องเล็กขึ้นมาก่อนนะฮะ 1 กล่อง ฮะ เสร็จแล้ว วางนี่ จำไม่ได้ว่ามันใช้กี่อันวะ 4 มั้ง scrap metal 4 ครับ กล่องเล็ก 1 นะครับ ก็จะได้ metal locker นะฮะ รู้สึกว่าถ้าเป็น ในเซิร์ฟ สมมุติว่าเปิดในเซิร์ฟเนี้ย ก็ เฉพาะเจ้าของเท่านั้นที่เปิดได้ ลอง วางให้ดูนะ ปึ๊บเนี่ยแต่ก็เก็บได้แค่4ช่องเหมือนเดิมนะฮะ นี่ ถามว่ามันมีกล่องเหล็กใหญ่กว่านี้ไหมยังไม่มีครับไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตหรือเปล่า อยากให้มีเหมือนกัน ต่อไป scrap metal จะปิดไฟทำไม scrap metal ทำอะไรได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวเผาแม่งให้หมด scrap metal นะ ก็เอามาทำตะปูได้นะครับ ตะปู เนี่ย ใช้ scrap metal 1อันใช่ป่าวะ ใช่ 1อันจะได้ตะปู2อันนะครับ scrap metal 1ได้ตะปู2นะครับ นี่ ส่วน scrap metal ก็สามารถเอามาทำน็อตได้เหมือนกันนะครับ โดยการเอา scrap metal มาเผาอีกรอบนึงนะครับ ก็จะได้น็อต scrap metal 1อันได้น็อต2ตัวนะครับ นี่ ทีนี้ก็ไม่ต้องลำบากเรื่องหาน็อตแล้วนะ สบาย โอเค ทีนี้ พูดถึงการปลูกผักกันบ้างครับ ปลูกผักเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอผักในเมืองตามที่ในเมืองเนี่ยมันจะเป็นผักเน่าถูกไหมครับ ผักเน่าเนี่ยเอามาทำเป็นเมล็ดได้ ถ้าเป็นผักเน่าเนี่ย มันได้เมล็ด1อันนะแต่ถ้าเป็นผักสดเลยเนี่ยจะได้เมล็ด2อันนะครับ อย่างนี้ ซึ่งเมล็ดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีแปลงปลูกครับ จะวางตรงไหนก็ได้ที่มีหญ้าอย่างนี้ อย่างนี้ ส่วนแปลงปลูกเดี๋ยว ไม้เหลือเนี่ย ถ้าอยากได้แปลงปลูกจริงๆนะครับก็สามารถทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูรอแป๊บนึงเอาไม้เสร็จ <laughs> แปลงปลูกมันต้องใช้เดี๋ยวเราทำไอ้นี่มาก่อน บอร์ด เราจะทำไอ้นี่ก่อนนะฮะว่า เรียกว่าอะไรวะ ทำพื้นบ้านนะครับ ทำอันนี้มาก่อน wooden foundation นะฮะทำมา1อัน wooden foundation ก็คือพื้นบ้านนี่แหละครับ มันจะมี2อย่างนะครับ มี wooden foundation กับ wooden platform เดี๋ยวนะ โอเคครับ wooden foundation เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย พื้นบ้านอย่างนี้นะครับซึ่ง มันจะ เนี่ยพอวางไปเรื่อยๆต่อๆกันเนี่ยครับ มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย แต่ wooden platform มันจะเป็นเหมือนเพดานนะฮะ เนี่ยเป็นแผ่นชิ้นเดียวครับซึ่ง คุณสมบัติการใช้มันก็จะต่างกันนะFoundation เนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยเหมาะสำหรับการวางชั้น2มากกว่านะฮะ โอเคทีนี้พูดถึงแปลงเนี่ยเรา อยากสร้างแปลงเป็นของตัวเองอยากให้มันดูสวยกว่านี้ใช่ไหมครับเราก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ครับซึ่งเราจะได้มาจาก มันเป็นปุ๋ย เราจะใช้ จากผ้า แล้วก็เชือก2เส้นซึ่งเชือกเนี่ยถ้าไม่มีก็ให้ เอาผ้าเนี่ยมาเฉือนเป็นเชือกแทนนะครับ เนี่ยเราก็จะได้เชือกมา ผ้า1อันได้เชือก2เส้นนะครับ ส่วนการทำปุ๋ยเนี่ยเราจะใช้ เชือก2แล้วก็ผ้าอีก2นะครับเราก็จะได้อันนี้ขึ้นมาอีก1เอ้ยเราจะได้อันนี้มา ได้เท่าไหร่วะได้3มั้งถ้าจำไม่ผิด ใช้ปุ๋ย4นะครับปุ๋ยมันเรียกว่าอะไรวะ fertilizer กับ wooden foundation นะครับเนี่ยเราก็จะได้แปลงปลูกนะครับ เหมือนกันครับ wooden platform ก็สามารถเอามาใช้ได้นะฮะ ซึ่งจะทำแปลงปลูกผักชั้น2อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่เราไม่เราเอาเป็นพื้นดีกว่านะ โอ้แต่ถ้ามาวางนี้มันไม่ค่อยเหมาะนะ นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ <laughs> นะ เรา เปลี่ยน ผักเป็นเมล็ดก่อนปั๊บปุ๊บเสร็จแล้ว ถือเมล็ดเอามาวางนี่ ปั๊บ ได้แปลงปลูกผักส่วนตัวแล้วฮะสวยด้วยนะครับ จะทำในบ้านก็ได้ครับแล้วแต่ศรัทธา <laughs> โอเค อ๋อแล้วก็เดี๋ยว อย่างสุดท้ายเลยพอดีมีหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันนะฮะว่าพี่ชั้น2ทำยังไง <laughs> นะ ก็ ถ้าวางตามแบบ ตาม part แรกเนี่ย มันก็จะได้แค่ชั้นเดียวถูกไหมแต่ถ้าเนี่ย อันนี้คือผมทำไว้ ทำ ramp ขึ้นมาชั้น2นี้ ไอ้ ramp เนี่ยวิธีการทำนะฮะใช้ wooden platform 1นะครับกับ wooden support 2นะฮะจะได้ ramp มา1อันนะครับเดี๋ยวสร้างให้ดู ปึ๊บ ได้แล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ คือ วิธีการวางนะครับ มันจะ ให้เลือกได้ว่าเราจะให้มันขึ้นทางไหนนะฮะ โดยการกดคลิกขวานะครับก่อนที่จะวางเสร็จแล้วก็กดคลิกไปปุ๊บแล้วมันก็จะวาง แบบนี้อย่างนี้นะฮะขึ้นไปบนชั้น2ต้องวางเสาให้ครบ4ด้านด้วยนะครับไม่งั้นมันจะ ให้วางไม่ได้นะฮะ โอเคครับก็น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเทปหน้า ทำอะไรดีวะ <laughs> ก็ลอง request กันมาแล้วกันนะว่าเทปหน้าอยากจะให้ ทำอะไร <laughs> นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย